ก็ขออนุโมทนาสาธุการชื่นชมยินดี ในบุญกุศลคุณงามความดีที่ญาติโยมที่ได้มาร่วม บุญทอดกฐินสามัคคี วัดสว่างธรรมบันดาลสำนักสงฆ์อำไพวัลย์ บ้านยางงามตำบลบงใต้ อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร ก็ขออนุโมทนาบุญด้วยเด้อขอชื่นชมยินดีขอดีใจด้วย ญาติโยมทุกท่านทุกคนที่ได้มาร่วมกันในวันที่สี่เมื่อเช้านี้เนาะ วันที่สี่ตุลาคมทอดถวายกฐินสามัคคีของเรา แล้วก็ขออนุโมทนาทุกท่านทุกคนนั่นแหละเด้อผู้ที่ไม่ได้มาก็ดี เออถึงแม้ท่านทั้งหลายจะไม่ได้มาท่านทั้งหลายก็ยินดีด้วยกับอาตมายินดีด้วยกับทางวัดยินดีด้วยกับญาติโยมที่ได้มาร่วมทำบุญแล้วก็ญาติโยมหลายท่านหลายคน หมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัดแล้วก็ต่างประเทศที่ได้โอนจตุปัจจัยเข้าในบัญชีวัดมาทำบุญกฐิน ร่วมกันในวันนี้ในครั้งนี้ก็ขออนุโมทนาบุญด้วยญาติโยมที่มาก็ขออนุโมทนาบุญด้วยเด้อ ญาติโยมที่มาหากว่าขาดตกบกพร่องประการใดอาตมาก็ต้องขออภัย ขอ อานุภาพ พระรัตนตรัยบุญกุศลคุณงามความดีโปรดจงได้อภิบาลประทานพรปกปักรักษาศรัทธาญาติโยมเด้อ ทุกท่านทุกคนอยู่เย็นเป็นสุขหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย บังมีสีสุขแคล้วคลาดปลอดภัยลาภผลพูนทวีบังเกิดเป็นดีสิริมงคลเด้อขอให้มีความสุขกายสบายใจ สมความมุ่งมั่นปรารถนา ในข้อที่คิดในกิจที่ทำในคำที่กล่าวไปแล้วนี้ขออนุโมทนา เอ่ออาตมาก็ดีใจท่านทั้งหลาย ดีใจที่ได้เห็นญาติโยมหลายท่านหลายคนเมื่อเช้านี้ต้องขออภัยที่ไม่ได้ ปรารภที่ไม่ได้พูดคุยกับท่านทั้งหลายบางท่านบางคนก็กลับไปก่อนเพราะว่าหลายท่านหลายคนก็ต้องขออภัยจริงๆเมื่อเช้านี้ ก็ขออนุโมทนาบุญกับโรงทานด้วยเด้อ โรงทานด้วยเป็นผู้ที่มองเห็นจริงๆมาทำโรงทาน มาทำโรงทานวัดสว่างธรรมดานเมื่อเช้านี้ขออนุโมทนาบุญเด้อขนาดไม่ได้บอกบุญโรงทาน ลงทางช่อง YouTube ใด แต่ว่าญาติโยมก็มองเห็นถึงความสำคัญนี่แหละเรียกว่าผู้มีปัญญา ในการแสวงหาคุณงามความดีก็ขออนุโมทนาบุญเด้อ ญาติโยมที่มาถวายน้ำก็ดีถวายภัตตาหารเช้าก็ดีเมื่อเช้านี่ ก็ต้องขออนุโมทนาบุญร่วมถวายจตุปัจจัยก็ดีขออนุโมทนาเด้อ และบางท่านบางคนถามเข้ามาหลายท่านหลายคนอยากจะรู้ว่ายอดกฐินสามัคคียอดปัจจัยเป็นเงินเท่าไหร่เป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ เลขท้ายเท่าไหร่มีญาติโยมถามเข้ามาอันนี้ ก็ยัง ก็ต้องพิจารณาก่อนเพราะว่า ยังรวบรวมไม่เสร็จ เพราะว่าญาติโยมคณะกรรมการวัดสว่างธรรมบันดาล ก็จะไปดูที่ธนาคารซะก่อนเพราะว่ามีญาติโยมโอนเข้ามาเรื่อยๆต้องไปดูที่ธนาคารว่ายอดเข้ามาเท่าไหร่แล้วก็เอามารวม กับยอดรวมกับปัจจัยที่เรามาถวายเมื่อเช้านี่เอามารวมกันแล้วจะได้เท่าไหร่ คณะกรรมการจะมาแจ้งอีกทีหลังเด้อคณะกรรมการวัดสว่างธรรมบันดาลญาติโยมบอกมาแบบนั้นอันนี้ก็ต้องขออภัยที่ไม่ได้บอกล่วงหน้าที่ไม่ได้บอกก่อนที่ไม่ได้บอกวันนี้เด้อ ถ้า รวมยอดเสร็จเรียบร้อยก็จะแจ้งลงทาง ช่องมะลิ Channel และหลายๆช่องที่มาถ่ายอาตมา อันนี้แจ้งให้รับรู้รับทราบโดยทั่วถึงกันเด้อขออนุโมทนาญาติโยมมาทำบุญหลายท่านหลายคน อืมหาที่เดินก็จะไม่มีเมื่อเช้านี่คนก็เยอะมากพอสมควรอยู่ดอกท่านทั้งหลาย อันนี้ด้วยอำนาจของบุญกุศลคุณงามความดีอาตมาก็ดีใจด้วย ลางานบุญกฐินสามัคคีก็ น่าชื่นใจมาก ยุติลง คงไว้ด้วยความราบรื่นน่าชื่นใจจริงๆงานบุญกฐินสามัคคีของเรา วันนี้ก็นึกอะไรไม่ออกท่านทั้งหลาย ก็ดีใจ อนุโมทนาบุญกับญาติกับโยมทุกท่านทุกคนเด้อ ผู้ไม่ได้มาก็ด้วยภาระหน้าที่เนาะก็ให้ได้บุญด้วยกัน ด้วยภาระหน้าที่หลายสิ่งหลายอย่าง แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงบุญกฐินสามัคคีหลายวัดหลายวาหลายบ้านหลายเมืองมีบุญกฐินสามัคคีพร้อมๆกัน ญาติโยมก็ต้องไปทำบุญวัดใกล้บ้านมันก็เป็นธรรมดาก็ได้บุญด้วยกันได้บุญเหมือนกันญาติโยม ดีแล้วที่เราได้กระทำเด้อดีแล้วดีแล้วอืม ที่ได้กระทำเมื่อเมื่อเช้านี่ ญาติโยมก็ฟังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เพราะว่าเสียงไมค์มันรัวๆอืมถ่ายออกไปทางอ่าช่อง YouTube ของเจ๊ตัง อืมญาติโยมก็ฟังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แต่ว่าก็บอกไปครั้งหนึ่งแล้วล่ะอืม ญาติโยม อาตมาพูด ให้ญาติโยมฟังเมื่อเช้านี่เพราะว่าถ้าเวลามีงานมีการ ญาติโยมเยอะๆอาตมาก็อยากจะพูดให้กำลังใจญาติโยมหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง เมื่อเช้านี้ญาติโยมก็ ถาม ความฝันแต่ว่าตอบครั้งเดียวเลยก็คือตอบเวลาคนเยอะๆจะไม่พูดพร่ำเพรื่อ ว่ามันจะเพี้ยน ญาติโยมก็ถามเข้ามาเมื่อเช้านี้หลายท่านหลายคน ถามเรื่องความฝันถามเรื่องโชคลาภก็มี สำหรับความฝันโชคลาภก็ตาม ให้เราได้คำนึงถึงบุญกุศลคุณงามความดีเด้อญาติโยมทั้งหลายถ้าเรามีบุญกุศลคุณงามความดีแล้วโชคลาภก็จะตามมาเอง ถึงแม้อาตมาไม่บอกญาติโยมก็จะมีโชคลาภเองถึงแม้ญาติโยมไม่รู้ ญาติโยมก็จะมีโชคลาภเองจะฝันเองจะรู้เองด้วยอำนาจของบุญกุศลคุณงามความดีบุญรักษาเทวดาคุ้มครอง ด้วยอำนาจของการสร้างบุญญาบารมีเรามาหลายภพหลายชาติบุญเก่ามากบุญใหม่ก็มากบุญดูดบุญยิ่งทำบุญยิ่งสมความมุ่งมั่นปรารถนาให้มีความเข้าใจอย่างนั้น บางท่านบางคนก็ยังไม่มีโชคมีลาภก็อย่าน้อยอกน้อยใจเด้อ ทำพิจารณาตามกำลังเราเด้อทุกสิ่งทุกอย่างท่านทั้งหลาย ทุกสิ่งทุกอย่างพิจารณาตามกำลังเราอย่าว่าบุญไม่มีเด้อบุญบาปมีจริงเด้อดวงวาสนาบารมีนี่มีจริงคำโบราณบอกว่าแข่งเรือแข่งเรือแข่งพายแข่งได้ขออภัย เกี่ยวหมากแข่งบุญแข่งวาสนาแข่งไม่ได้ได้ คนเราเกิดมาไม่เหมือนกัน บางคนก็มีโชคมีลาภอยู่ตลอด แต่ว่ามีไม่มากบางคนก็มีโชคมีลาภนานๆทีแต่ว่าได้มากแบบนี้นะ สำหรับโชคลาภในการเสี่ยงทายเสี่ยงดวงนี่เด้อท่านทั้งหลาย อาตมาก็ฝันดีฝันถือว่าเป็นเป็นความฝันที่ดีมากถือว่าเป็นความฝันสิริมงคล ฝัน ช่วงประมาณ นี่แหละ ช่วง บุญกฐินเรานี่แหละอาตมาฝัน อืม ฝันเมื่อคืนนี่แหละ แม่นบอกฝันมัน อืม น่าจะฝันนี่แหละ ฝันช่วงกฐินเรานี่แหละ อืม ฝัน ฝันช่วงวันที่สามเนาะนอนวันที่สามก็ฝัน ขออภัยถ้าพูดผิด ฝันดีมากเลยท่านทั้งหลายแต่ว่าฝันไม่นาน จำไว้เด้อความฝัน แต่อาตมาว่าอาตมาฝันเป็นสิริเป็นมงคล อย่างมากอาตมามีความรู้สึกพอใจอาตมามีความรู้สึก มีความเบิกบานร่าเริงแจ่มใสมากเลยในความฝันนั้น อาตมาดีใจตื่นขึ้นมาดีใจ ดีใจดีใจมาก ความฝัน ฟังไว้เด้อท่านทั้งหลาย <coughs> ตามจริงไม่อยากบอกออกก่อนนะ แต่ว่าฝันแล้วก็ต้องพูดให้ญาติให้โยมฟังเนาะ แต่ว่าก็อย่าเอาไปตีเป็นอันใดอันอื่นเด้อ ถือว่าอาตมาฝันดี อาตมาฝันว่า พ่อหลวงของเรา ที่ท่านสิ้นพระชนม์ไปแล้ว พ่อหลวงของเราที่พระองค์นั้น ท่านสิ้นพระชนม์ไปแล้ว ขออภัย อย่าให้บาปเด้อถ้าใช้คำไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ พ่อหลวงของเราที่ท่านสิ้นพระชนม์ไปแล้ว ท่านเสด็จ มายืนอยู่ข้างหน้าอาตมา อันนี้ฝันดีมากเลยเป็นสิริมงคล พออาตมามองเห็นท่าน อาตมาก็เอามือสองข้าง ไปกอดท่าน อาตมามีความรู้สึกดีใจมากปลาบปลื้มดีใจมาก มีความ ดีใจมากเลยจนน้ำตาอาตมาไหล อืมแต่ว่า พระองค์ท่านก็ไม่ได้พูดอะไร พระองค์ท่านไม่ได้พูดอะไรแต่ว่าอาตมาดีใจมากเลย ในความรู้สึกจนน้ำตาอาตมาไหล ในความฝันน่ะนะ นี่แหละความฝันก็มีแค่นี้แหละพระองค์ไม่ได้พูดอะไร ฝันเห็น พ่อหลวงของเราที่พระองค์สิ้นพระชนม์ไปแล้ว ท่านเสด็จมายืนอยู่ข้างหน้าอาตมา ถ้าพูดใช้คำไม่ถูกก็ต้องขออภัย อาตมาก็มือไปกอดท่าน อาตมาดีใจจนน้ำตาไหลท่านทั้งหลาย นี่คือความฝันอาตมาถือว่าเป็นสิริเป็นมงคลมากเลย ที่ได้ฝันเห็นพระองค์ท่าน อืมเพราะว่าได้ฝันเห็นผู้มีบุญญาบารมี นี่ถือว่าเป็นมงคล อืมถึงแม้จะฝันเห็น เราก็มีความรู้สึก ดีใจมาก แม้แต่เห็นในความฝันเราก็ดีใจ ได้เห็นผู้ที่ท่านมีบุญวาสนาบารมีสูงสุด อาตมามีความรู้สึกดีใจอันนี้ก็คือความฝันอาตมา จึงพูดให้ญาติให้โยมฟัง อย่าไปคิดอะไรมากเด้อโยม อาตมาฝันแบบนี้อาตมาดีใจว่าฝันเป็นสิริเป็นมงคล ที่ได้ฝันเห็นผู้มีบุญวาสนาบารมีไม่ว่าฝันเห็นผู้ใดก็ตามที่ท่าน มีบุญวาสนาบารมี มีความดีใจมาก คิดถึงท่าน สงสัยคิดถึงท่านก็เลยฝันเห็นท่านเพราะว่าอาตมามีความ ศรัทธาท่านมีความเชื่อ ในคำสอนของท่าน มีความศรัทธามีความรัก พระองค์ท่านมาก เวลาอาตมาสวดมนต์ ทำวัดอาตมาก็จะระลึกถึงตลอด ระลึกถึงก็เลยฝันเห็นบ่อาตมาคิดเนาะ นี่แหละ อันนี้คือความฝันผู้ในท่านทั้งหลายได้ฟังฝันนี้เป็นฝันสิริมงคล นี่แหละ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ถือว่าดีแล้ว ขออนุโมทนาบุญด้วยเด้อ ญาติโยมทุกท่านทุกคนนั่นแหละเราทำบุญแล้วเราก็มีความสุขกายสบายใจ มีความเบิกบานร่าเริงแจ่มใส มีความรู้สึกภายในใจของเราเนี่ยที่ได้เป็นผู้ให้ เราดีใจ ผู้ให้มีความสุขยิ่งกว่าการเป็นผู้เอา ให้มีความรู้สึกให้มีความคิดอย่างนั้นท่านทั้งหลาย ถ้าสมมุติว่าเราจะไปเอาเนี่ย เราจะไปขอ ใครสักคนหนึ่ง ไม่ใช่ไปขอก็ได้เอาสมมุติว่าจะไปยืมเงินเนี่ย จะไปยืมเงินคนหนึ่ง สี่หมื่นห้าหมื่นเนี่ยสมมุติเนาะเราปวดหัวทันทีเลยท่าน ทั้งหลาย อืมเราปวดหัวทันทีเลยว่าเขาจะให้เราไหมหนอนี่เห็นไหม เราจะไปยืมเขานะ ไม่ใช่ไปขอนะเอาไปยืมเนี่ยเราปวดหัวเลยปวดหัวทันทีเลยว่าเขาจะให้เราไหมหนอ ปวดหัวรัดเลย นี่แหละ จึงว่าผู้ให้มีความสุขยิ่งกว่าการเป็นผู้เอาถ้าเวลาเรามีเราได้แบ่งปัน ให้คนที่ เรามีความเชื่อความเลื่อมใสความนับถือท่านนะ เราได้ให้อะไรกับคนที่มี บุญมีคุณ ได้ให้อะไรกับคนที่ เรารักเขา อืม เราจะมีความสุขมาก เราได้ให้กับคนที่ ยากจนแบบนี้ ให้กับคนที่ไม่มี เราก็มีความสุขมากท่านทั้งหลาย เราจะมีความสุขมากเลย อืม ผู้ให้มีความสุขยิ่งกว่าการเป็นผู้เอา อืมทุกศาสนาก็สอนดีอืม สอนดีมาก อืม ได้ให้ได้เสียสละ ถ้ามีมันก็ได้ให้ท่านทั้งหลาย อืมได้เอื้อเฟื้อเกื้อกูลต่อซึ่งกันและกัน <coughs> เพราะคนเราไม่มีอะไรมากดอกท่านทั้งหลาย ไม่เกินร้อยปี ก็ต้องได้อำลาพาจากโลกนี้ไปแล้ว ท่านทั้งหลายมีบ้านหลังใหญ่ๆมีรถคันสวยๆงามๆมีลูกเต้าสามีภรรยา วันหนึ่ง เราก็ต้องได้อำลาพาจาก สิ่งเหล่านี้ ถือว่าเป็นสมบัติ ในช่วงระยะเวลาไม่มากท่านทั้งหลาย แต่สิ่งที่จะติดตามเราไปตลอดก็คือบุญกุศลคุณงามความดี แต่ถ้าจะพูดถึงบุญกุศลคุณงามความดีนี่ท่านทั้งหลายถ้าไม่ ค่อยปฏิบัติภาวนาสมาธินี่จิตมันจะไม่ค่อยน้อมนะท่านทั้งหลาย ทำบุญบางทีก็ไม่ถูกบุญก็เลยขาดทุนเรื่อยไปทำบุญบางที ทำบาปแลกบุญขาดทุนเรื่อยไป อืม บุญเมื่อเช้านี่เป็นบุญเรียบง่าย ท่านทั้งหลาย สบายสบาย เมื่อเช้าได้ฟังเทศน์ฟังธรรมได้รับศีลรับพรญาติโยมก็มีความสุข มีความสุข สร้างบุญกุศลคุณงามความดีไว้เด้อท่านทั้งหลายเก็บเล็กผสมน้อยร้อยรัดเป็นพุ่มพวงแห่งดวงใจ เผื่อมีชาติหน้าท่านทั้งหลาย แต่ในคำสอนพุทธเจ้ามีนะชาติหน้า ถ้าเราทำดีทำบุญสุคติเป็นที่ไป ตรงกันข้ามถ้าไม่ดีทุคติก็เป็นที่ไปท่านทั้งหลาย ถ้าเราทำดี เราก็มีความสุขใจตอนนี้นะ ถ้าเราทำไม่ดีเราก็มีความทุกข์ใจตอนนี้แหละท่านทั้งหลาย มันสัมผัสได้เหมือนกับลมนี่แหละเรามองไม่เห็นแต่ว่ามีตัวอยู่นะลมท่านทั้งหลาย ผู้ใดปฏิบัติสมาธิภาวนาครูบาอาจารย์ท่านว่านะ ท่านเทศน์ให้ฟังจะมองเห็นลมนะท่านทั้งหลาย ถ้าลมไม่มีทำไมมันถึงพัดหลังคาออกล่ะใช่ไหม อืมทำไมถึง พายุมาทำไมถึงลมพายุมาทำไมถึงหลังคาออก กิ่งไม้ก็หัก งาไม้กิ่งไม้หักต้นไม้ล้ม ก็เพราะว่าลมมีตัวนะท่านทั้งหลาย ถ้าใครไม่ภาวนาก็ไม่เห็นดอกลม ครูบาอาจารย์ท่านเทศท่านบอกไว้ว่าลมจะเป็นสีขาวๆเหมือนกับ น้ำหมอกเหมือนกับควันไฟขาวๆนี่แหละท่านทั้งหลาย มีตัวมีตนนะ เห็นไหมเปิดพัดลมนี่มองไม่เห็นลมนะแต่ว่ามีความรู้สึกเย็นๆอยู่ บางสิ่งบางอย่างสิ่งที่มองไม่เห็นนั้นมีท่านทั้งหลายอย่าได้สงสัยเลย แต่ว่าทำวันนี้ให้ดีที่สุดอตีตังนาวาขเมยยานาปฏิกังเคอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงแสดงว่าท่านให้อยู่กับปัจจุบัน เพราะฉะนั้นจงทำปัจจุบันให้ดีที่สุดเท่าที่กำลังสติปัญญาศรัทธาความเพียรเราทำได้ อันนี้ขอฝากญาติฝากโยมไว้ทุกท่านทุกคนเด้อเอาละเห็นสมควรแก่เวลาสวัสดี